สวัสดีค่ะ รินเองนะ คลิปนี้ถ่ายตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเพื่อนร่วมทริปก็คือพี่เจนั่นเอง เหตุผลที่เริ่มทริปก็เพราะว่าอยากไปเที่ยวแต่งบน้อย ก็เลยมาจบที่คลิปนี้ค่ะ แม่กลองอัมพวา สองวันหนึ่งคืน ท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนอบอ้าว ทำให้เรากังวลนิดนึงว่าจะไปรอดจนจบทริปไหม หลังจากที่กินข้าวที่สถานีเสร็จ ก็เดินดูตลาดร่มหุบที่เราเคยมาแค่ครั้งเดียว รู้สึกแปลกดีเหมือนกันนะ ที่ทั้งๆที่อยู่ใกล้แค่นี้ แต่ไม่มีโอกาสได้มา เพราะตอนที่มาก็จะไปที่อัมพวาเลย ญาติของเราส่วนใหญ่อยู่ที่นั่น แม่กลองที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกก็เลยเป็นได้แค่ ทางผ่าน สองข้างทางเต็มไปด้วยของที่ชาวบ้านเอามาวางขาย ทั้งของสด อาหารทะเล เสื้อผ้า ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยกันเต็มไปหมด ตอนนี้อยู่ในช่วงการระบาดของโควิด ทำให้นักท่องเที่ยวลดลงไปเยอะ เท่าที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นคนไทย จากตอนครั้งแรกที่มา มีทั้งไทย จีน เกาหลี ญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งยุโรป สิ่งที่เห็นจนชินตาของคนแม่กลอง กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในการเดินทางสำหรับผู้มาเยือน ที่จริงก็ดูอันตรายนะ รถไฟที่กำลังวิ่งถึงแม้จะช้า ก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเข้าใกล้อยู่ดี หลังจากที่เดินไปดูตลาดจนสุดทางรถไฟแล้ว ก็ได้เวลาเคลื่อนตัวเข้าสู่ตลาดน้ำอัมพวา และทำให้รู้ว่าที่วางแผนว่าจะกลับตอนสองทุ่มนั้นมันเป็นไปไม่ได้ เพราะรถหมดแค่ห้าโมงเย็น ทันทีที่รู้ว่าทำตามแผนที่วางไว้ไม่ได้ ทำให้ตัดสินใจกันว่าจะไปนั่งเรือดูวัดก่อน ถ้ามีเวลาค่อยมาเดินดูตลาด หลังจากที่เราเรียกเรือชาวบ้านเอาแถวนั้นได้ด้วยราคา สี่ร้อย บาท ทำให้เรามานั่งอยู่บนเรือในตอนนี้ คนเรือที่เราลืมชื่อไปแล้ว เริ่มต้นทักทายด้วยอัธยาศัยที่ดี สำเนียงอันเป็นเอกลักษณ์ของคนอัมพวา ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เริ่มที่วัดแรกด้วยวัดทองคุ้ง ต่อด้วยวัดบางแคกลาง วัดบางแคใหญ่ วัดเกษมสารนาราม หรือวัดบางจาก และปิดท้ายที่วัดบางกุ้ง ที่เป็นอันซีนไทยแลนด์ มีโบสถ์ถูกปกคลุมด้วยต้นโพธิ์ ต้นกลาก และต้นไทร น่าทึ่งมากที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้ศิลปะสวยงามได้ขนาดนี้ เมื่อสักการะหลวงพ่อนิลมณีเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางกลับมาที่ท่าเรือ ผ่านสวนสัตว์ของวัด แวะชมได้สักพักก็รีบกลับไปขึ้นเรือ เพราะลมฝนเริ่มพัดแรงขึ้นมาแล้ว พอถึงตลาดก็เดินดูกันจนทั่วเพราะไปไหนไม่ได้ ยกกล้องขึ้นมาถ่ายนู่นถ่ายนี่ระหว่างทาง ตื่นเต้นกว่าทุกครั้งที่เคยมาซะอีก พอฝนซาก็กินเวลาจนเกือบสี่โมงเย็น เราจึงหาร้านอาหาร แล้วก็ออกมารอรถสองแถวกลับแม่กลองกัน จบวันแรกของเราด้วยการเข้านอนแต่หัววัน ต่างกับชีวิตประจำวันตอนอยู่บ้าน ที่มักจะเข้านอนตอนเกือบเช้าโดยสิ้นเชิง เราเริ่มเดินดูวัดเพชรสมุทรหรือวัดหลวงพ่อบ้านแหลม ที่เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เขาเล่าขานกันว่าเป็นหนึ่งในตำนานของพระพุทธรูปห้าองค์ ก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโตบางพลี หลวงพ่อวัดเขาตะเครา และหลวงพ่อวัดไร่ขิง โดยวัดเพชรสมุทรนี้เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสงคราม เรียกได้ว่าใครที่มาถึงแม่กลอง แต่ไม่มาสักการะหลวงพ่อบ้านแหลมนั้น ถือว่ามาไม่ถึง ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับกันแล้ว ในการเดินทางครั้งนี้ พวกเรามีค่าใช้จ่ายเพียงแค่คนละ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท ไม่รวมค่าอาหาร มีค่าเรือ ค่ารถไฟ ค่ารถสองแถว ค่าเหมาเรือไปดูวัดห้าวัด แล้วก็ค่าโรงแรม ทริปนี้เรียกได้ว่าประทับใจมากๆ ได้กินข้าวที่ร้านอาหารตามสั่งริมทางรถไฟ เรือที่เหมาไปดูวัดก็อยู่ที่ลำละ สี่ร้อย ทั้งๆที่ไปเที่ยวได้ถึง สอง ชั่วโมงกว่า พี่คนเรือก็อัธยาศัยดีมากๆ ทริปนี้เป็นทริปง่ายๆที่ประทับใจตลอด คราวหน้าจะกลับมาลองนอนโฮสเทลริมน้ำดูนะ